ปรบมือหนึ่งครั้ง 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 สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง
ไม่ธรรมดา
เออ สุดยอดมาก สุดยอดมากครับ
ที่นี่เป็นที่แรกครับที่สามารถมือได้แบบนี้ ไปนี่ไปดิโอ้ยไม่บอกเขาขาดหน่อย
อ่ะผมรั่ว รั่วครับรั่วผมรั่วรั่ว
รัวครับผมรัว รัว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 
ทีนี้ดูที่มือของครูนะครับ ถ้ายกขึ้นสูงแสดงว่าปบเสียงดังที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ อ่า อ่าลดลงมาระดับกลาง อ่าระดับล่างสุด โอเค <laughs> ทีนี้ เดี๋ยวจะให้จับคู่
แข่งแข่งกันหน่อยดีกว่า
อ่าจับคู่กัน
ไม่ไม่ไม่ปรบปรบแต่ละฝั่งทำไงเราถึงจะรู้ว่าใครปรบดีกว่ากัน
ฮะ โอ้ อ๋อเอาเอาเอาแบ่งกันนะ
อ่ะอ่ะดู
โอเค
ลูกดูนะครับ ดูสเต็ปมือ ถ้าครู กองกับทวนทวนน้ำเพลินแน่นนะ